สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับ Xiaomi Monitor A ยี่สิบเจ็ด U I monitor ความละเอียด โฟร์ เค ขนาด 27 นิ้ว รองรับ USB-C สามารถชาร์จโน้ตบุ๊กได้ เป็นตัวที่ทำราคาได้ถูกที่สุดในตลาดตอนนี้แล้ว เอาเรื่องราคาเปิดตัวก่อนนะครับ ไม่รวมส่วนลดใดๆเลยเนี่ย ก็อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะปกติหน้าจอ โฟร์ เค เนี่ย ก็จะราคา หนึ่งหมื่น อัพจนถึง สองหมื่น นอกจากราคาที่น่าดึงดูดมากๆแล้วเนี่ย ตัวหน้าจอตัวแผงตัวนี้เนี่ยจะคุ้มอย่างที่ว่ากันไหม เดี๋ยวไปรับชมกันครับ โอเค เดี๋ยวก็มาเริ่มจากการ unbox แกะกล่องกัน
This is where opportunity meets chance.
สำหรับอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ สำหรับขายึดเนี่ยก็จะมี สอง ชิ้นนะ ก็จะเป็นตัวขาแล้วก็ตัวฐาน ทั้งสองตัวนี้ก็ต้องมีการยึดเข้าด้วยกันนะครับ โดยเขาก็ให้สกรูมาทั้งหมด สี่ ตัว พร้อมกับอุปกรณ์นะครับ ก็ให้มาด้วย เสร็จแล้วก็ขันทั้งสองส่วนนี้เข้าด้วยกัน ก็จะได้ตัวขาออกมาเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ด้านหลังของตัว monitor เนี่ยก็จะมีตัวเสียบขายึดอยู่นะ ส่วนใครที่มีแขนจับจออยู่แล้วเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถยึดกับแขนจับจอที่เป็นระบบ VESA Mount ขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรได้ ส่วนถ้าใครจะใช้ขาที่เขาให้มาเนี่ยก็แค่เสียบเข้าไปนะครับ มันก็จะล็อกพอดี นอกจากตัว monitor นะครับ accessory ต่างๆที่ให้มาเนี่ย ก็จะมีตัวสายไฟ เอ ซี ตัวอะแดปเตอร์แปลงไฟนะครับจาก เอ ซี เป็น ดี ซี สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ยาว หนึ่งจุดห้า เมตร สาย ยู เอส บี Type C แบบ Full Function ความยาว หนึ่ง เมตร แล้วก็จะมีตัวฝาครอบพอร์ตด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปติดด้านหลังเพื่อความสวยงามนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ส่วนสำหรับเอกสารที่เราให้มาเนี่ยก็จะมี สอง อย่าง ก็จะเป็นตัว Factory Calibration Report แล้วก็คู่มือการใช้งานอย่างง่ายนะครับ สำหรับการดีไซน์ตัวนี้ผมว่าก็ทั่วไปนะ ตามสไตล์ของ Xiaomi คล้ายๆกับตัวอื่นของเขานั่นแหละ ด้านหลังของ monitor เลยเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกดำด้านนะ ก็ไม่ได้พรีเมียมอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าก็โอเคแหละ ส่วนตัวฐานนะครับ อันนี้ก็เป็นโลหะล้วนทั้งชิ้น แล้วก็มีเขียนเล็กๆนะครับว่า Design by Xiaomi สำหรับการปรับมุมมองนะครับ ตัวนี้ก็สามารถหันซ้ายหันขวาได้ ซึ่งก็สามารถหันได้องศาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็สามารถก้มเงยได้ สามารถปรับความสูงขึ้นลงได้แล้วก็สามารถหมุนตัว monitor เก้าสิบ องศาเป็นแนวตั้งได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อ เริ่มจากพอร์ตแรกนะครับ ก็จะเป็นพอร์ต ดี ซี in พอร์ต สามจุดห้า มิลสำหรับเชื่อมต่อหูฟังหรือว่าลำโพง แต่บอกไว้ก่อนว่า monitor ตัวนี้ไม่มีลำโพง built-in นะครับ แล้วก็จะเป็นช่องสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ ทั้งหมด สอง พอร์ต ตามด้วย Display Port แล้วก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี Type C นะครับ สำหรับต่อกับอุปกรณ์เช่นโน้ตบุ๊ก แล้วก็สามารถชาร์จไฟได้สูงสุด เก้าสิบ วัตต์ และสุดท้ายก็จะเป็น ยู เอส บี Hub ในตัวก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ทั้งหมด สอง ช่อง ส่วนสำหรับการ control หน้าจอตัวนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีปุ่มที่เป็นจอยสติ๊กนะครับสี่ทิศทาง แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมี แอล อี ดี สีขาวนะครับเป็นไฟ power หนึ่ง จุด การเชื่อมต่อหลักๆเลยถ้าใช้กับโน้ตบุ๊กเนี่ยก็มีแค่สาย power นะครับแล้วก็ USB-C ต่อไปที่โน้ตบุ๊กต่อเสร็จภาพขึ้นพร้อมใช้งาน แล้วก็ถ้าใครจะต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะครับก็สามารถต่อตรงที่ hub ของตัวหน้าจอได้เลย แล้วก็สำหรับการชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับก็ต้อง remark ไว้ว่าระหว่างที่หน้าจอติดอยู่เนี่ยการชาร์จสูงสุดจะเป็น หกสิบห้า วัตต์นะครับการชาร์จ เก้าสิบ วัตต์เนี่ยจะทำได้ก็ต่อเมื่อตอนที่หน้าจอปิดอยู่หรือว่าไม่ได้ทำงานเท่านั้น ซึ่งผมว่า หกสิบห้า วัตต์เนี่ยก็เพียงพอนะครับกับพวกโน้ตบุ๊กสายทำงานทั่วไป ถ้าไม่ใช่แบบโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยสบายๆครับ สำหรับสเปค panel ของตัว Xiaomi สี่ เค Monitor A ยี่สิบเจ็ด ยู ไอ นะครับ ก็จะเป็นขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สี่ เค สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี Refresh Rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ Panel เป็นแบบ ไอ พี เอส ขอบเขตสีที่โรงงานเคลมมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี แล้วก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ความสว่างสูงสุด สามร้อยหกสิบ nit Panel เป็นแบบ สิบ บิต เป็นเทคโนโลยีแบบ แปด บิตบวก เอฟ อาร์ ซี พื้นผิวของตัว Panel เนี่ยก็เป็นในลักษณะของเงากึ่งด้าน ก็จะไม่ได้แบบลดแสงสะท้อนได้ดีมากนะครับ แต่ว่าก็สามารถใช้งานได้อยู่แหละ แต่ว่าถ้าใครต้องทำงานแบบริมหน้าต่าง หรือว่ามีแสงเข้าที่หน้าจอโดยตรงเนี่ย อันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาไว้นะครับ สำหรับมุมมองในการแสดงผลนะครับ มองจากด้านซ้ายไปด้านขวาเนี่ย ภาพก็ยังโอเคอยู่นะ ไม่ได้มีการแบบสี drop เยอะ ตรงนี้ทำได้ดีกว่าที่คาดไว้ สำหรับ Uniformity หรือว่าความสม่ำเสมอของตัว Backlight นะครับ ก็ทำได้ค่อนข้างโอเคนะ ตรงขอบเนี่ยมีสีเข้มขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็ปกตินะครับสำหรับมอนิเตอร์ใน range ประมาณนี้ สำหรับในเรื่องของความถูกต้องของสีนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ factory calibrated นะครับ มีการ calibrate มาจากโรงงานเลย ตัวที่ผมได้มาเนี่ยมาตรฐานสี ดี ซี ไอ พี สาม ค่า Delta E อยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า แล้วก็ในมาตรฐาน เอส อาร์ จี บี นะครับ ค่า Delta E อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหก ซึ่งถ้าต้องการให้สีตรงตามที่โรงงาน calibrate มาเนี่ย ก็ต้องไปตั้ง color space นะครับ ให้เป็นโหมด ดี ซี ไอ พี สาม หรือว่า เอส อาร์ จี บี ถามว่าจากโรงงานมาถึงมือแล้วเนี่ยสีตรงแค่ไหนนะครับ ก็ค่อนข้างตรงอยู่นะ มีสีน้ำเงินที่เกินมานิดหน่อย ผมว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสมากเนี่ยสามารถใช้งานได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าใครที่ซีเรียสเรื่องสีมากๆเนี่ยก็แนะนำให้ calibrate ก่อนใช้งานนะครับ เพราะ monitor แค่ทิ้งไว้เฉยๆมันก็มีการเพี้ยนตามกาลเวลาได้อยู่แล้วนะครับสำหรับหน้าจอตัวนี้ค่า final ที่ทำได้นะครับ หลังจากที่ผม calibrate เสร็จเรียบร้อยเนี่ยขอบเขตสีที่ทำได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี แล้วก็ เก้าสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม เหลือเฟือมากๆนะครับสำหรับการทำกราฟิกตัดต่อวิดีโอหรือว่าคอนเทนต์ออนไลน์ทั่วไป สำหรับ contrast ratio ที่ทำได้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ต่อ หนึ่ง อันนี้ก็มากกว่าสเปคนะครับ สเปคเขาเคลมมาแค่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ค่า Delta E ที่ผมวัดได้นะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆเช่นกันครับ ส่วนสำหรับเรื่องของความสว่างในโหมด เอส ดี อาร์ เนี่ยผมวัดได้สูงสุด สาม ร้อยสี่สิบเอ็ด nit แล้วก็ในโหมด เอช ดี อาร์ นะครับ วัดได้ สามร้อยยี่สิบเอ็ด nit อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมในโหมด เอช ดี อาร์ เนี่ยมันได้ความสว่างน้อยกว่าโหมด เอส ดี อาร์ พูดถึง เอช ดี อาร์ เนี่ยจอตัวนี้ก็รองรับ เอช ดี อาร์ ครับ แต่ว่าผมก็ไม่แนะนำอยู่ดีอะถ้าเป็นจอ ไอ พี เอส มันใช้ เอช ดี อาร์ ไม่ค่อยได้ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็คิดว่ามันไม่มี เอช ดี อาร์ แล้วกัน ส่วนเรื่องของ motion blur นะครับ ตัวนี้ก็หน้าจอทำงานทั่วไปจริงๆ คงไม่ได้มีใครใส่ใจมากนะครับ ผมลองทดสอบดูเฉยๆ ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากหน้าจอทำงาน สี่ เค ตัวอื่นๆนะครับ motion blur ก็มีพอๆกัน ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ โอ เอส ดี หรือว่าตัวเมนูบนหน้าจอ ก็จะมีในเรื่องของ Picture Mode นะครับ ก็ปรับแสงปรับสีความสว่างทั่วไป แล้วก็จะมีปรับ Response Time นะครับ ซึ่งก็จะมีให้เลือก สี่ ระดับ แล้วก็จะมีการปรับ Color Space ซึ่งถ้าอยากได้สีตรงตามที่โรงงานเขา calibrate มาเนี่ย ก็ต้องปรับเป็น ดี ซี ไอ พี สาม หรือว่า เอส อาร์ จี บี นะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น เอช ดี อาร์ ครับ ถ้าเปิด auto ไว้เนี่ย มันก็จะทำงานตามซอสของคอมพิวเตอร์ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นการเลือก Input Source ซึ่งก็สามารถเลือกผ่านเมนูตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะเลื่อนผ่านจอยสติ๊กด้านหลังก็ได้นะครับ ตอนที่ยังไม่ได้เข้าเมนู แล้วก็จะเป็นการตั้งค่า โอ เอส ดี นะครับ ความโปร่งแสงต่างๆของตัวเมนู แล้วสุดท้ายก็จะเป็น System นะครับ ก็จะมี option ให้เลือกอย่างเช่นเลือกภาษา แต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะครับในส่วนนี้ แล้วก็จะเป็นการเลือก ratio หน้าจอ การ output สัญญาณเสียง การเปิดปิดไฟสถานะ แล้วก็การรีเซ็ตหน้าจอ เมนูค่อนข้าง Simple ครับ ไม่ได้มีอะไรให้ตั้งค่ามาก สำหรับการรองรับ ดี ดี ซี ซี ไอ หรือว่าการควบคุมหน้าจอด้วยซอฟต์แวร์ ตัวนี้ก็รองรับคำสั่ง ดี ดี ซี นะครับ ผมใช้โปรแกรม Monitor Control ในการควบคุมความสว่างของหน้าจอ และก็ความดังของ Output เสียงที่ออกไปจากหน้าจอเนี่ย ก็สามารถควบคุมได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร สุดท้ายนี้ก็มาสรุปกันสำหรับ monitor Xiaomi A 27 UI มาดูข้อดีที่ผมชอบกันก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยงบหมื่นหนึ่งคุณได้จอ สี่ เค สีตรง แถมเป็น USB-C ที่สามารถชาร์จโน้ตบุ๊กได้ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคน แต่ด้วยราคานี้ครับ มันก็มาด้วยข้อจำกัดเหมือนกัน หลักๆเลยก็จะเป็น สอง พอร์ต USB-A ที่ให้มา ซึ่ง speed เนี่ยก็จะเป็นแค่ USB สองจุดศูนย์ นะครับ ยุคนี้ผมว่ามันน่าจะเป็น สามจุดสอง Gen สอง ได้แล้ว แล้วก็พอร์ต USB ที่ให้มาอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ เข้าถึงยากด้วยอยู่ข้างหลัง แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่รองรับฟีเจอร์ เค วี เอ็ม นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ทั้งซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับยี่ห้ออื่นในท้องตลาด ก็เป็นข้อแลกเปลี่ยนนะครับที่ได้มาในราคาที่ถูกกว่ายี่ห้ออื่น ซึ่งผมว่าแค่นี้เนี่ยก็เพียงพอสำหรับการใช้งานของหลายๆคนแล้วครับสำหรับราคาเปิดตัวของเขานะครับก็จะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ผมลองกดแบบใส่โค้ดส่วนลดดูใน Shopee นะครับก็อยู่ที่ แปดพัน ต้นๆมีให้เห็นได้ ใครสนใจก็สามารถเช็คราคาล่าสุดได้จากปุ่ม pop-up ที่ขึ้นมา หรือว่าลิงก์ในคำบรรยายก็ได้เช่นกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ